น้องครับพวกเขาชนะเป็นระเบิด OFFiCIAL
เออสวัสดีค่ะพี่น้องพวกกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL โอ๊ยหนี่เรา
เดี๋ยว
มาเอาอันไม่ล็อกเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว เขาไม่ได้ถ่ายคลิปหรอกอีหลีแล้วยางนี้ข่อยแล้ว
ศูนย์ เออนั่นนี่เนี่ย มันเป็นลูกเขามาแต่ใส่แม่เขาเมียบ้านแล้ว
ยังก่อนนะเอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยมันเปลี่ยนลูกกันเออไปสันนี่ เออนี่
ทูสิ
เออ ช่างหลายมันเจอเลยมันแหลนน้ำกลนมันเห็นหนาวแหลนน้ำกลน
โอ้โอ้โอ้เอ้ยข่อยเอาแล้วโอ้
เดี๋ยวเด้อ
มานอนเลยข่อย
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เธอทำแบบนี้
อันเล่นห้องไรอันจนเศร้าแม่เอาน้ำให้กินจนหมูกิน
เธอซ้อมดัดผมเหรอ ตัดมาทันใดมาสันตัดแล้วสิต้นหน่อยกว่าเก่าวันนี้
มันสิอันนั้นปะนะมันสิจอด
ฮะ
เธอลองพัดขนไป
สิช็อต
เอ้า
เอื้อกัดแล้วเอื้อ
บ่ว่างเด้
กัดแล้ว เอื้อเจ้าก็บอกน้ำมันแน่
ขั้นแขวกำลังสิอันนี้
โอ้แล้วสองคนนี้จะไปหาหมอดิเนี่ย
ว้าว
คุณไปหาหมอแล้ว
อันปิดเพลงไงเนี่ยปิดเพลงไงเนี่ย มันสิติดลิขสิทธิ์
มันบ่ได้ยินดอก
มึงทำแต่งหน้าจนแล้วแม่
เออดีแล้วล่ะลูก
อุ้ย
นี่แหละเขาเอิ้นว่ามืออาชีพ
นี่ไปตัดขนมาแล้ว
โอ้ยล่ะแต่งหน้าบักย่างงามแล้ว
เออ
อุ้ย
หนักอ่ะแต่ว่าเหมือนมันผอมลงอยู่
น้องฟ้าใสนะคะ
โอ้ยอย่ากัด
อุ้ยกัดหางน้องโอ้กัดหางไอ้อุ้ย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 หอดว่าสิถือฝ่ามือรับตามีเมียเอาไหมดู เอาไหม
ขันเขียวมัน
มันกันเขียวเอออยากเล่นน้ำเขา
มันกำลังสิ
โอ้ยเปิดมึงจะมัน
เขียว
เออแต่ว่าอีอ้วนบ่ให้เล่นน้ำมันรำคาญ
น่าดี ผู้หญิงรำคาญ ไปแล้วจอดรถขวางเขาบ๊ายบาย
มันรำคาญเขา บ๊ายบายไปเดินทางปลอดภัยคอยไปเนี่ยล่ะ
นำหาลูกหาเต่า
เออ มื้ออื่นเจอกัน
ก็เลี้ยงม้าคือจะพอแล้วน่ารักแม่ม้ามันจิ้มลิ้ม
หมอลำเสีย นี่เดี๋ยวหมอลำ
โอ้ยอย่าว่ามาล่ำเถอะ
เออนี่เดี๋ยวหมอลำลุงนภา เอา
ลุงนภา
คือสิหัวแห้งแต่ลุงนภาบ่หัวแห้งปานนี้
ลุงนภา อันนั้นลุงนภายังก่อนนะ
ฮะ
ลุงนภายังก่อนนะ
ฟ้าแลบๆ
ลุงนภาเสียงจัดฉัน
ผักมึง
อยากนภาคือเขาอยู่โอ๊ยแม่มันตกใจธรรมชาติ
เมนขยะ
เนี่ยบัดนางตะโดนๆพุ่น
ไปจะได้รีวิว
นี่มันเกิดแม่บีนะคะโอ้ย ย่างไปพุ่นบ่ได้เพลงแหม่
มันยังกันใช่นอกกับเที่ยวเดี๋ยว
มา จะหันกล้องไปให้
อุ้ยแม่
แล้วไปใส่ล่ะ
ไอ้ข่อยรีวิวจะได้ขนนั่นขางแม่หัวกับบ้างแม่มาแหก
ว่าเป็นหยังได้ล่ะนอนสบายหมู่เยอะแยะ
ไปหันข่อยบ้านนั่น
เยอะแยะสิ
เออหมู่เยอะแยะเป็นหยังล่ะ
ออกมาได้
เฮ้ยแม่งไปนอนโอ้ไปนอนพะนะไปอาบน้ำอยู่ข้างเมรุหว่าง6 โมง
อุ้ยแม่เอาห้องน้ำกับขังแม่นคือกัน
มีคนถูหลังให้บ่
ฮะ
มีคนถูหลังให้บ่จ้ะ
บ่ บ่ได้มีหยัง
แม่คนสิบอกยังไงฟังอัน
หยังล่ะ
เพิ่นแห่แม่อันเพิ่นใส่สุดโคงเคงโคงเคง
เออ
นี่บอกกระดิ่งอยู่ด่างคนเนี้ยเพิ่นเข้าห้องน้ำ
เออ เอ้าก็เว้าให้มันจบซะเกินแหน่บัดนั้นว่าแต่แม่
มันของสุดเพิ่นน่ะเพิ่นถอดออกมาได้เพิ่นกระจมในห้องน้ำเหมือนแม่มันของอีหยังเพิ่นว่ามันถอดออกมาได้นะมันกระจม
<laughs> ติ เออๆ
อุ้ยจะบอกกูใส่จังได๋เพิ่นว่ามันใส่หยังเพิ่นว่ามันถึงว่าเพิ่นก็จมนะ
เออ
มันนั่งโคงเคงโคงเคงในห้องน้ำ
ก๊องแก๊งๆบ่
เพิ่นก็ว่ามาบ่ได้
โอ
โอ้ย
๊ย มันก็ไปหัวล้อเพิ่น
ลูกไม่ใช่แก้ม
มันไม่อยากหัวนอนที่แรกมันว่าอีหยังโคงเคงโคงเคง มันดังแม่กุ้งลิงกุ้งลิงกันแม่
เอ้า
ลูกไม่ใช่แก้มเมื่อกี้
มักกะลง
เออมากะโล กุ้งลิงกุ้งลิงกุ้งลิงอยู่
มักกะลงงัว
เพิ่น ถอดทรงอันของห้องน้ำมันถอดมาได้มันหักออก
โอ้ <laughs> บ่ส่วง งานยกเลิกแล้วนะคะพี่น้องมื้ออื่นจั่งมาพ้อกันนะคะพี่น้องอยู่ วัด เมืองสวงนะคะบ่แม่นเทศบาลเด้อค่ะเด้อแต่ว่าก็อยู่ตรงข้ามกันนั่นล่ะวะ
วัดโพเกติยาราม
<coughs> จื่อบ่ได้
ตำบลเมืองสวงอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด
รู้แต่ว่าเมืองสวง เออจังหวัดร้อยเอ็ดโอเค
ลืมไปหลาย ร้านค้าเพิ่นกับเปิดขายคือเก่า
เอา ติดลิขสิทธิ์พวกเนี่ย
เป็นหยัง
ติดกับสิลงดอกเพราะว่ามันบ่มีคลิปให้ถ่ายแล้วของมื้อนี้
คือว่าซั้น เออ หยังวะ
ระวังรถตำดักนะคะ
โอ๊ย ระวัง
พอ
บักแอวหักนะ
ข่อยได้จักคลิปบ่มื้อนี้เราเมื่อยแล้ว
อย่าบอกแม่ หัวเล็บหัวโปรตีนแตกเด้
เรียกตาเสียบ
<laughs> เล็บหัวโปรตีนเน่าเด้พู้นมาอีกแล้ว
เอ้า
แจกบ่
แจกแล้วเอาไปแจกแล้วเมื่อกี้นี่
เอาล่ะคือบ่ได้กิน
มันเกิดแฟนแต่ว่าแฟนไปแจก
โอ๊ยวันเกิดแฟนแต่ว่าแฟนไปแจก
ร้อนเนาะ
สะออนเนาะอีหลี
เมื่อกี้ยายไล่เราก็มาเซลอยู่
ว่า
ไม่ล็อกเขามันบ่มีไม่ล็อกหยังเถอะนะ เพิ่นเนาะ
<laughs>
เอาขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ครับ
<coughs>
ของทุกๆคอมเมนต์
แจกพะนะฮอดก็บ่ได้กินนำเขา
ทุกๆโพสต์ทุกๆแชร์ แล้วก็ ขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งขอบคุณเซอร์ไพรส์จากน้องอุ๋งอิ๋งแม่หน่อยพ่อเอก
<laughs>
ขอบคุณแม่แก้มขอบคุณน้องเบียร์
ขอบคุณค่ะขอบคุณอิหยังบ่ทันมีหยังมาให้จู่
ขอบคุณค่ะ
คนไม่แต่หัว
ฝนตกเออมีแต่หัว
กำลังใจ
มีแต่ร้องเพลงซื่อ
เราย่างเข้าไปตั้งแต่เรามาฮอดบ่ทันได้เห็นเราอยู่ โอ้เราน่าจะอยู่นำเจ้าภาพ เพราะว่าเรามาฮอดแล้วเราไปคุยนำเจ้าภาพ
อ๋อแล้วไปเคลียร์เจ้าภาพเนาะ
กองอื่น กับบัตรหนังงาน120เอ้ย100 บาทค่ะพี่น้องค่ะ
ว่าจังได๋
แม่นค่ะ
แต่ว่ามามวนต่อมื้ออื่นซื้อมื้อนี้ก็เบิ่งมื้ออื่นค่ะพี่น้องค่ะ
เอา
ค่ะแม่น นะคะ
เพราะว่ามื้อนี้ยกเลิกเนาะบัตรมากกับเบิ่งหันก่อน
มื้ออื่นเล่นแล้วก็สิได้ไป
อีค่ะ เออมี
<laughs> เจ้ข้อย
ไปหาหลับหานอนพักผ่อนพรุ่งนี้ที่เดิม
โอเคเจ้
ตรงนี้ที่เดิม
เอาเจ้าน้องนั่นล่ะ
<laughs>
เอาเจ้าท่านล่ะ
ได้พักถือว่าได้พักผ่อนอีกมื้อนึงค่ะพี่น้อง
ไปพักผ่อนนอนเอาแรงพอดีล่ะไข้ขึ้นไปหากินยานอนก่อนพี่น้อง
ข่อยอันมักแห้งขบวนแห่เขาเจ้าเตะอัน เตะต้นกล้าแหม
เออ
เตะบักแห้งนึงเพราะว่ามันพญาหลอดเออ
บุบบุบบุบ <coughs> เออนั่น
มวนพี่น้อง
โอ๊ย บอกเขาไปพักผ่อนมึงเจ้าของอั่นมาหาหยังเลาะ
หนังแม่นพ่อ
<laughs> ถามเขาเจ้าของนั่นแหมนอนไส
แต่งตัวยังงามเนี่ยนะ
<laughs> เออ รถมันออกบ่ได้เดะมันเอามาจอดข้างใน
จอดข้างในเนาะ
เออ
โอ้ไปนอนรีสอร์ทก็ได้เด้อคิดว่าก็ได้
ข้อยก็อยากไปอยู่แม่เรื่องของเรื่องก็คือรีสอร์ทเต็ม
บ่ต้องไปนอนรีสอร์ทไปนอนนำแม่ก็ยังว่า
แล้วจมมาสั่นรีสอร์ทเต็ม
ขี่รถแม่ เออขี่รถรีสอร์ทเต็มแต่อันนี้พู้นตั่ว
อ๋ออีหลีนี่ติเด้อ
อืม ก็จั่งได้โทรหาพระครู ไปนอนวัด
แต่ติ
บ่แม่นวัดนี้วัดพู้น เลาเป็นพระอาจารย์อยู่อั่นธวัชบุรี
โอ้มันเป็นงานในตัวอำเภอเนาะ
แม่น เลาเลยว่าเอ้าสิไปเสียเงินเฮ็ดหยังศาลาวัดก็มีเลาว่า <laughs>
ก็นั่นต้องไปนอน
ศาลาบักใหญ่นอนสองคนกับอีช้างตั่ว
ศรีสะเกษบ่เต็มจ้ะ
200 โล
เอ้ามันบ่เต็มเด้พี่แก้มย้อนที่นี่มันเต็มเด้
200 โล อีหวึง
200 โลอีแม่มื้ออื่นเล่นอยู่นี่เราเดินทางไปเล่นอยู่แก่งคอ206
เอ้า
โลพุ่นเด้
เออ
ก็มันบ่เต็มเนาะอยู่นี่มันเต็มอะก็ต้องไปนอนศรีสะเกษตั่ว
โอ๊ยสิไปนอนบ้านดอกซั้น ร้อยเอ็ดนี่
เกิดหนักก็สงสารเนาะ
<laughs> ไปนอนบ้านซะซั้น อีหลี
มีแบบบ่แม่นดอกเมื่อคืนนี่นอนศรีสะเกษมาบ่เต็มดอกก็เลยอยากให้ไปนอน
โอ้ก็อยากให้ไปนอนหม้องดีว่าซั่นเถาะ จ้าขอบคุณหลาย ขอบคุณหลายเด้อล่ะ
แต่เราเขาไม่ยังดอกหมู่ข่อยหมอนอนวัด
<laughs> อีหลีเบิ่งหน้าไปนอนรีสอร์ทแล้วต้องนอนวัด
อุ๊ย
วัดกับวัดธรรมดา
วัดวัดวัด วัด
เดี๋ยว
เด้อค่ะ
วัดเท่านั้น
เบิ่งหน้าก่อนเด้
ข้างเมรุพร้อม <laughs>
เบิ่งหน้าก่อนเด้ แต่งหน้างามเนาะมื้อนี้เนาะ
หมู่ข่อยหมอนอนวัด
เดี๋ยวมันกำลังลงขุมตาสีน้ำตาลพอดี <laughs>
แม่น ข่อยย่างมานี่มีแต่คนแนมหน้าข่อย
แล้วก็ปากซีดๆแหม
ข่อยก็ว่าข่อยก็สวยอยู่เด้มื้อนี้แหมมีแต่คนแนม
แต่งหน้าแต่งตัวงาม
เออเขาก็ว่ามึงงามไปซั้นล่ะ
แม่น
อย่าล้างออกเด้อมื้ออื่นค่อยล้าง
มึงต้องเชื่อแม่
ข่อยก็ว่าข่อยสิต่อมื้ออื่นนี่ล่ะแต่ว่าฮอดเราสินอนนำข่อยบ่ให้บ้านเราเห็นหน้านี่
เออ เออ คันว่าอั่นหนาวนี้บ่ต้องล้างได้บ่อั่นไว้ท่ามื้ออื่นพะนะ
แต่ข่อย หันแล้ว
ไอ้บ้านเป็นไผ
ไปบ้านบ่โอ้ยผู้บ่าวทางไหนบ่
เออ เป็น เออไม้ล็อก <laughs> โอ๊ย
บ่เด้อบ่ล็อกเด้อ
ที่
มางานเสียบ่ล็อกใจบ่มีหม้องล็อก
เอ้ากล้องคือชัดดีแท้
<laughs>
มันชัดอยู่แต่ว่ายามถ่ายเจ้าของมันเทื่อก็เบลอเด้
เออมันคือชัดดีแท้มุมเนี่ยเบิ่งพี่แก้ม
ฮะ
น่ะคือชัดดี
เออกล้องมันชัดบักคัก
ชัดแล้วถ่ายขาโค้งมันอยากกันใจหน่อยเขาแล้ว
อันนี้
น่ะ
เลี้ยวมือแล้วมือท้าแต่ปากก็ขึ้นได้เล่นบ่เนี่ย
แม่น
ตาปากขึ้นได้เลย
กรีดแต่ตาทาแต่ลิป
เอาครบแล้ว
ครบแล้วบัดนี้
บ่เอาหลายดอกพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ถ่ายหลายแล้ว
เออกล้องมันชัดอีหลีชัดอีหลี
เออ
น่ะชัดอีหลีพี่น้องเบิ่ง
อุ้ยมันคือเอามันคือชัดแต่ยามนี่ยามข่อยถ่ายมันก็บ่ชัด
เบิ่งต้นไปเดียว น่ะ
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะมื้ออื่นมาพ้อกันอยู่
18 Pro Max
วัดเมืองสวงนะคะ
ความ 18
พี่น้องนะคะเพราะมื้อนี้ยกเลิกค่ะมื้ออื่นเล่นต่อค่ะพี่น้องนะคะ
ต่อหมองเก้าพี่น้องบัตรหน้างาน100 บาท
เล่นต่อหมองเก่าค่ะบัตรหน้างาน100 บาทเท่านั้นนะคะ
เอาคือเหรียญต่อจ้ะ
100 บาทเท่านั้นฮะ
คือเหรียญต่อ
เอาก็เล่นต่อ เออเล่นหมองนี้ละ
พี่น้องพอกันไม่ขึ้นเนาะ
ฮันนะโอเคบ่โอเคโอเคค่ะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ